Are Venom <laughs> เรากลับมาอีกหนึ่งวันครับน้องๆท่านผู้ชมทุกๆคนครับ สวัสดีครับผม วันนี้เดอะต้นฮีโร่ชาแนลขออนุญาตเอาความฟินแบบนี้ มาให้ท่านผู้ชมดูกับการรีวิวถังป๊อปคอร์นที่เป็นพรีเมียมมากๆ และ rare มากๆในเมืองไทยกับถังป๊อปคอร์นที่เรียกว่า We are Venom มันมาจากโรงหนังที่อยู่ในเมืองของเม็กซิโกนะครับ ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดน่าจะเป็นโรงหนังซีนาเพล็กนะครับของเม็กซิโกนะครับผม เดี๋ยวเรามา open กันเลยนะครับ มา ว้าว นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเปิดกล่องนะ อย่าลืมนะครับผม น้องๆคนใดที่เพิ่งผ่านไปผ่านมานะ รู้สึกเซอร์ไพรส์และฟินกับ The Ton Hero Channel อย่าลืมตามเพื่อนๆมากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะ ที่รู้ๆเลยนะครับ เราจะมีกิจกรรมที่ 7 เป็นของรางวัลดีๆ มากมาย พี่ต้นจะเอาธานอสไปแจกด้วยนะ ใครสนใจอย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะครับ และบอกเพื่อนๆเข้ามากดสั่นกระดิ่งและ Subscribe กับพี่ต้นด้วยนะ เรามาเปิดกันเลย เชื่อโคตรจะฟินเลย ต้องบอกก่อนนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคน กล่องนี้เนี่ยพี่ต้นได้มาไม่ใช่เป็นแบบ basic นะครับ เป็นลักษณะของแบบที่เป็น repaint แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องขอบคุณน้องแบงค์มากๆเลย ซึ่งเป็นแฟนคลับอีกเหมือนกันในกลุ่มของซื้อขายแหล่งแก้วน้ำราคาถูกนะเขารับ repaint ด้วยแล้วก็มีแก้วน้ำสวยๆ ขายเยอะแยะมากมาย น้องคนใดสนใจเพื่อนๆคนใดสนใจลองไปดูได้ พี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ใน description นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้อะไรพี่ต้นมาบ้างเพราะพี่ต้นสั่งแค่ถังป๊อปคอร์นที่ repaint แล้ว แต่เหมือนจะมีแก้วน้ำสวยๆมาด้วย ตามมาเลยครับ เฮ้ยจริงว่ะให้แก้วมาด้วยน้องโหขอบคุณน้องมากเลยนี่แก้วอะไรเนี่ย เฮ้ยแก้วเวนอมด้วยว่ะ oh my god แต่เป็นแก้วของคนไทยนะ เป็นแก้วของบริษัทไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันดีกว่า คืออย่างนี้ครับน้องๆ ตัวถังป๊อปคอร์นแบบนี้เนี่ยของเวนอมตอนนี้มันจะเป็นหลอดที่ข้างหลังเนี่ยมันไม่ใช่รอยแตกนะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู มันเป็นรอยที่มันประกอบไม่สนิทนะครับ ซึ่งพี่ต้นเนี่ยได้ลองไป search ตามคลิปของฝรั่งเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ โคตร Amazing อ่ะ คือมันเป็นของแรงจริงอ่ะ เอาจริงๆเลยนะเนี่ยครับ เห็นป่ะ เนี่ยคือมันเป็นลักษณะการประกอบมาตั้งแต่ที่มาจากเม็กซิโกเลยนะครับ ตัวนี้ผลิตโดยบริษัท ตัวนี้เป็นกลุ่มของ Saber Integrate นะ ไม่ใช่บริษัทเดียวกันกับที่เพื่อนพี่ต้นผลิตเนาะ ตัวนี้มันก็เลยจะกลายว่ามันจะเหมือนกับว่ามันจะหลุดออกมาหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นขอพยายามดันมันลงไปก่อนนะครับ โอเค ตัว N มันจะหลุดออกมาเพราะว่ามันห่างกันนะครับ โอเค เรายัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค นะครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกคน นะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิอ้าว นะครับ เปิดถังก่อน เปิดถังก่อน มันล็อกแน่นมากนี่ครับ เราต้องบีบนิดนึง โอเค เฮ้ยเจ๋งอะเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตแกะแก้วก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะบอกให้ว่า น้องแบงค์คนนี้เขาทำตัวที่เป็น repaint ให้พี่ต้นตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ นี่คือแก้วนะ นี่แถมหนังยางให้พี่ต้นด้วยแหละ แถมแก้วไม่ได้แถมหนังยางนะครับ โอ้สวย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 นะครับ ฮึบสงสัยจะมีเอาอันนี้ไปใช้ได้แค่ไม่กี่อันเอง เพราะว่า มันขาดหมดแล้ว นี่ We are Venoms นี่ เฮ้ยสวยอะ่ะ พี่ต้นไม่ได้พี่ต้นไปดูเวนอมเนาะแต่ไม่คิดว่ามันมีแก้วแบบนี้ขาย งงเหมือนกันนะ นี่ครับผม แน่เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ จากเพื่อนบ้านแล้วก็คนที่เป็นแฟนคลับพี่ต้นเนาะได้ก็เรียกง่ายๆว่าคือขายให้กับพี่ต้นเอง แล้วก็ทำ repaint มาสวยๆเลย ประเด็นเดี๋ยวเราหมุนให้ดูก่อน เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวแก้วอีกทีหนึ่งนะครับ มาหมุนให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับผม We are Venoms นี่ ของสวยมันอยู่ตรงนี้ครับ มันมีเวนอมข้างหลังครับ โคตร cool เห็นไหมครับน้องๆ นี่ Venom นะครับผม นี่ แล้วก็ ที่แหลมๆ คือถ้าเป็นภาพคลาสสิกเดิมๆ ตรงเนี้ย มันจะเป็นสีขาวฟันขาว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตาขาวเลยนะครับ แต่น้องเขา repaint มาให้พี่เห็นแบบเป็นฟันเหลืองเหมือนในหนัง แล้วก็ตาตรงนี้เห็นไหมสิ่งที่ repaint มาให้คือตัวที่เป็นตาแรงเงามาให้ค่อนข้างสวยนะ โดยการใช้แบบเขาเรียกเป็นปากกาเมจิกของ c a n d u m นะครับหรือการผ่านะ มาโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคน พี่ต้นขออนุญาตนะครับ ขอลองดูนิดนึงก่อนว่าตัวเอ็นมันจะหลุดอีกไหม ไม่หลุดแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับ เป็นประเทศ นี่คือสิ่งสำคัญ พี่ต้นชอบมากๆกับอุตสาหกรรมการผลิตแบบนี้ เพราะว่าเขามีแบบนี้ให้ดู ตัวนี้เป็น polyvinyl chloride นะครับ หรือ PVC เบอร์ 3 นะครับ recycle ประเภทที่ 3 นะครับ polypropylene recycle ประเภทที่ 5 และ ABS ซึ่ง ABS ต้องบอกงี้นะทำไมชิ้นนี้ถึงเป็นของ rare และแพงมาก ถ้าในโลกตอนนี้ที่เขากำลัง pre-order กันอยู่อย่างน้อยประมาณ 1,790 เพราะว่า 1 เลยครับ มันเป็นของ rare 2 พลาสติกที่เรียกว่า ABS มันใช้ในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นหลัก เพื่อผลิตพวก bumper นะครับ ไฟหน้ารถ หรือว่าพวกฐานโคมไฟ หรือพลาสติกต่างๆ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ แต่ตรงนี้ครับ เห็นไหมให้ดูตรงนี้ Polyvinyl chloride Polypropylene และ ABS ซึ่ง ABS พี่ต้นการันตีเลยว่ามันน่าจะเป็น ไอ้นี่น่าจะเป็น polyvinyl chloride เนี่ยน่าจะเป็น poly น่าจะเป็น ABS นะครับ แล้วก็ข้างในตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็พวกยางพวกนี้น่าจะเป็น polypropylene ส่วนข้างในก็จะเป็น polyvinyl chloride ด้านในตรงกลางเนาะรูปแบบการฉีดพี่ต้นต้องบอกงี้ก่อน มันเป็นการประกอบกันหลายท่อนมาก จนทำให้ตรงนี้มันไม่สามารถประกอบได้แน่นมาก เพราะว่า gap มันมีเยอะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น defects นะครับผม แต่ในเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นเกือบทั้งหลอดเลยที่พี่ต้นไปสืบทราบมานะหนึ่งเลยคือเขาจะฉีดท่อนนี้กันครับ ท่อนหน้าทั้งหมดท่อนที่1ท่อนที่2คือท่อนใหญ่ตรงนี้เลยนะสองท่อนนี้ ท่อนที่3คือท่อนนี้นะครับ แล้วก็พอเวลาฉีดเสร็จเขาจะฉีดพวกนี้ที่เป็น resins ที่เป็นแบบเนี้ย polypropylene นะครับ ฟันก็จะเป็นเหมือนฟันยางนะครับ ฉีดเลยแล้วก็จะนิ่มๆเห็นไหมนิ่มๆมากอย่างเงี้ย นะครับแน่นะครับ แล้วก็ด้านหลังอีกอัน นะครับ ตรงนี้เป็นตัวนูนนะ3มิติเห็นไหม 2D จับได้นะครับผม สิ่งสำคัญเวลาที่เขาประกอบน้องจะเห็นเดือยตรงนี้ พี่ต้นชอบอย่างหนึ่งคือมันเป็นการเก็บรายละเอียดนะ เห็นเดือยตรงนี้ไหมครับ1 2นะมีอีกไหมดูซิช่วยกันดูหน่อยซินี่ครับ3เพราะอะไร น้องๆคงทราบกันดีใช่ไหมครับว่า เวลาที่เราประกอบของเล่น ถ้าเป็นพวกหุ่นยนต์หรือพวกอะไรเงี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะไม่มีการฝังตัวหมุดใช่ไหมครับมันจะเป็นสกรูเกลียวปล่อยแล้วปล่อยลงไปเลย แต่ตัวนี้จะเป็นสกรูเกลียวปล่อยจริง แต่เป็นร่องลึก สมมุติว่าตัวนี้เป็นแบบนี้เนาะตัวนี้เป็นสกรูที่เข้าไปลึกๆนี้เลย เข้าไปปุ๊บตรงนี้จะไม่เห็นอะไร พอมันไม่เห็นอะไรเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอมันลงไปในร่องลึกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวอันนี้นี่คืออะไร อ๋อตกใจ พอมันลงไปเสร็จปุ๊บเขาจะเอาตัวฮุกอะมาตบตรงนี้เลย มันก็จะปิดอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมพอเวลาเราจะแกะเราก็ต้องแกะตัวนี้ก่อนแล้วก็ไขสกรูออกนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ ส่วนสิ่งสำคัญเลยที่มันประกอบแล้วยากๆ เพราะอะไรนี่ครับ น้องมาดูข้างใน พี่เบย์ลองซูมตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงเนี้ยเวลาประกอบเนี่ยมันเป็นเขี้ยวเล็กทั้งหมด พอมันเป็นเขี้ยวเล็กเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้ามันกดไม่สนิทแกบแบบที่พี่ต้นกำลังบอกตรงเนี้ยแล้วไปเจอด้านหน้าบีบเงี้ยมาทำให้ด้านหน้าไปบีบและด้านหลังคลายตัวออกมานะครับผมนี่ตัวนี้คือความสวยงามแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่ นี่ นี่นี่เห็นไหมสวยไหมครับ แล้วก็ให้ดูอีกด้านหลังสวยมากเลยนี่ นะครับ ก่อนอื่นเลยพี่ต้นต้องตบมือให้กับน้องคนนี้เลย พี่ต้นว่า repaint สวยมากเยี่ยมมากครับผมต่อไปเรามาดูแก้วของฝีมือคนไทยกันบ้างสิถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดน่าจะเป็นบริษัท สีไทยซูเปอร์แวร์นะคิดว่านะครับตัวแก้วเหมือนกันครับผมตัวนี้เป็น Polypropylene ชนิด Hand Wash นะครับตัวนี้ก็เป็น Polypropylene เหมือนกันชนิด Hand Wash อย่างที่พี่ต้นเคยบอกเมื่อกี้นะครับมันวิธีการฉีดคือเป็น blow molding คืออย่างนี้มันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับพอเวลาเขาฉีดใช่ไหมครับตัวนี้เขาเรียกว่าทางเข้าของ resins นะครับผมตัวนี้คือรอยสำหรับตัวที่เป็นตัว ejector ejector คือจุดกระทุ้งชิ้นงานนะครับมันคือแท่งกระทุ้งชิ้นงานยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับสมมุติว่าอย่างนี้ครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกคน resin มันอยู่ตรงนี้เนาะมันฉีดเรซินเข้าตรงนี้ตัวนี้จะกระทุ้งเงี้ย ปุ้งตัวนี้ก็จะหลุดออกมาแล้วก็จะมีกรรไกรตัดชุบนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวด้านในก็เป็นแก้วแบบเรียบนะครับ ก็มีความคมเล็กน้อยตามขอบนะแล้วก็ตัวตรงนี้เป็นการสกรีนแบบ EDP Painting นะครับเป็นลายทรายนะครับตัวนี้เป็นแก้วของ Major นี่เห็นไหมแล้วก็เป็นหน้าของพี่ทอมฮาร์ดี้นะครับค่อนข้างสวยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆคนใดที่ชอบเวนอมทั้งหมดนะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ของเวนอมลงไปด้วยที่เป็นรวมฮิตเวนอมนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับผมเข้ามากด subscribe นะและถ้าเกิดใครชอบของเล่นแบบนี้หรือการรีวิวป๊อปคอร์นแบบนี้พี่ต้นจะหา How to Train with Dragon มารีวิวและจะไปหา Deadpool ที่เป็นแบบนี้มารีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้เดอะต้นฮีโร่ชาแนลต้องขออนุญาตลาไปก่อนกับ We are Venoms Yeah!